มาดูจังหวะนี้ติกิตาก้า1 2 3ไปแล้วติกิตาก้าแล้วไปแล้วทุกคนโรนัลโญไหลออกมาแล้วปาดขึ้นมาที่โรนัลโญ แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ล1ที2ทีแล้ว3ทีแล้วแทงจังหวะนี้หลุดแล้วครับเอโต้กระชากไปแล้วสุดเส้นแล้วปาดมาชนกันแล้วนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาแล้วโรนัลโญเบิ้ล1 2แล้ว3แล้วนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนนี้เลย 5 2 3 นะทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะตามแต่งตามก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนนะ คลิปนี้ขอ 200 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคน ก็ไปดูวิธีการแต่งกันก่อนเลยนะทุกคนนะว่าแต่งยังไงนะสำหรับแผนนี้นะก็ให้เราไปเลือกแผนหลัง 5 มาก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ค่อยมาแต่งแบบนี้นะ แล้วก็วิธีการแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะ ให้ทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนนะ ก็จะไม่ได้แต่งยากอะไรมากมายนะสำหรับแผนนี้นะ ก็มีแค่นี้นะทุกคนนะสำหรับการแต่งแผนนี้นะทุกคน ก็มาดูวิธีการจัดทีมกันเลย ผมก็จะใช้เซนเตอร์ตัวกลางเป็นบิวอัพแบบนี้นะทุกคนนะ ก็คือแฟงรายการแล้วก็ส่วนเซนเตอร์ที่อยู่ซ้ายแล้วก็ขวาก็จะใช้เป็น The Destroyer 2 ตัวแบบนี้นะทุกคน หรือทุกคนจะใช้เป็น Build Up 2 ตัวก็ได้นะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นแบ็กซ้ายบ้างก็ใช้เป็น Attacking แล้วก็แบ็กขวาก็ใช้เป็น Defensive Fullback นะทุกคนนะ ถ้าใครอยากได้เติมเกมรุกดีๆ ก็ใส่เป็น Attack 2 ข้างเลยก็ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าผมไม่มี Attacking ที่มันเล่นดีๆทุกคนก็เลยเอาตุลามลงไปนะ ต่อมาก็เป็น DMF บ้างก็เป็น Box to Box ตัวหนึ่งแล้วก็มี Anchor Man คู่แบบนี้นะทุกคนนะ ก็จะได้มีตัวรับดีๆด้วยตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เติมขึ้นไปช่วยเกมรุกได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ CF 2 ตัวก็ใช้เป็น Goal Poacher แล้วก็ SS ผมก็ใช้เป็น Hole Player แบบนี้นะทุกคนนะ หรือทุกคนจะใช้เป็น Goal Poacher 3 ก็ได้นะทุกคน หรือจะเป็น Hole Player เหมือนแอดก็ได้นะ หรือถ้าทุกคนมี Deep Lying ดีๆ ก็สามารถเอา Deep Lying Forward เข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับแผนนี้นะ เป็นสไตล์ Long Ball Counter นะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคน ก็มาดูกันที่แผนของเขากันก่อนนะ โอ้โหโหดเลยนะทุกคนแผนนี้นะ เพราะว่าแอดใช้ลง rank เป็นประจำนะ ทุกคนแผนของเขานะ มา ต่อมาก็เป็นการ draft ตัวหรือว่าการจัดแท็กติกกันบ้าง ผมก็จะใช้ Anchoring 2 ตัวให้กับกองหน้าเลยนะทุกคน แล้วก็ตั้ง Counter Target ให้กองหน้าเหมือนกันนะทุกคนนะ ตั้งให้ SS ตัวหนึ่งแล้วก็ CF ตัวหนึ่งนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย เราไม่เน้นเกมรับนะ เราก็เน้นเกมรุกเป็นหลักนะทุกคนก็ มาดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดแค่ไหนก็มาดูกันเลยนะทุกคนนะเกมรับก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนเพราะว่ามันแน่นอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นหลัง 5 เลยนะทุกคนถ้าไม่แน่นนี่โอ้โหอยู่ที่เรารับแล้วนะมาดูจังหวะนี้อะไรมาเจอราดเบิ้ล1โอ้โหไม่ได้วะทุกคนดูโดนสวนกลับเร็วแล้วยังไงดูเกมรับของเรา โอ้โหเกมรับของเรายังเยอะนะทุกคนดูเขาบุกมาแค่ 2-3 ตัวหลังเรามี 5 ตัวเลยนะโอ้โหมีกระตุกเล็กน้อยด้วยวะทุกคน ดูจังหวะนี้โอ้โหโดนโฉกไปแล้วสวนเลยนะครับแผนนี้ชอบสวนมากนะทุกคนแผนนี้นะดูจังหวะนี้แล้วปั่นนิ่มนิ่มโอ้โห แผนนี้เราต้องรอรับแล้วสวนนะทุกคนนี่ก็คือแท็กติกนะแท็กติกที่อยากจะให้ทุกคนทำตามเลยนะก็คือไม่ต้องไล่บอลสูงนะทุกคนเราจะเล่นเกมรับในครึ่งของตัวเองนะทุกคนนะไม่ต้องขึ้นไปบีบสูงนะถ้าเราไม่ได้นำเยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะเราก็ต้องดึงกลับมาก่อนดูหน้าของเราก็3ตัวก็ห้อยไว้เลยนะทุกคนดูยังไงมาแล้วจังหวะนี้เข้ากลางมาหลังเราเยอะนะทุกคนดูจังหวะนี้ เคลียร์ไปก่อนดูเกมสวนกลับดูทุกคนเราต้องเล่นสวนกลับแบบนี้นะดูจังหวะนี้แล้วแทงไปเลยครับไปแล้วโรนัลดินโญ่ปาดเข้ามาถึงไหมไม่ถึงวะทุกคนโอ้โห นิดเดียววะทุกคนมาเราก็เล่นเกมรับเหมือนเดิมก็ดึงกลับหลังอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะสำหรับเกมรับนะ ก็ดึงให้ไปหลังที่สุดนะทุกคนค่อยแบบกลับมาบุกใหม่แบบนี้นะทุกคนนะดูโอ้โหไปแล้วโล่งๆเลยทุกคนจังหวะนี้แล้วชิปมาแล้วโขกแล้วนิ่มนิ่มโอ้โหเห็นไหมทุกคนพอเราตัดบอลได้ปุ๊บเราก็ยัดให้กองหน้าแล้วก็แทงทันทีนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะแต่ว่ามันต้องเล่นรับก่อนนะทุกคนมันจะขึ้นไปบีบไม่ได้นะถ้าบีบโอ้โหมันสวนกลับไม่ได้นะทุกคนสำหรับแผนนี้นะ ก็มันก็ได้อยู่แหละทุกคนแต่ว่าหลังของเรามันเยอะนะมันอาจจะกดเขาไม่ค่อยได้นะทุกคนนะดูจังหวะนี้ เราก็เลยต้องเล่นรับแล้วสวนนะทุกคนนะเพราะว่าแผนก็เป็นแผนสไตล์นั้นอยู่แล้วนะ ก็มาดูกันต่อลูกเตะมุม ดูเขาจะมีลูกสูตรไหมทุกคน ไม่มีว่ะอูลิซี่เปิดมาก็โขกไว้ได้เคลียร์ไปก่อนมาดีดกโลกโอ้โห เอโต้อะไรวะทุกคนดูจังหวะนี้ดักได้แล้วเรารอสวนเลยทุกคนดูจังหวะนี้โอ้โหแทงไม่ดีลูกนี้ทุกคนโอ้โหไม่น่ากดแทงบอลเลยว่ะน่าจะกดส่งธรรมดาแล้วก็ค่อยแทงนะ ดูรอก่อนไหลออกมาแล้วไหลออกมาที่ตุลามยัดเข้ากลางมาดูจังหวะนี้แหละทุกคนแทงลองดูรอเพื่อนเติมแล้วไหลมาโอ้โห โดนโลดี้ดักว่ะทุกคนนิดเดียวเมื่อกี้มาแต่ยังดักได้อยู่เบิ้ล1 2แล้วไปแล้วทุกคนจังหวะนี้หักแล้วปั่นโอ้โหช้าไปนิดนึงแต่ยังไงยังได้อยู่ไหลมาโรนัลโญ่เบิ้ล1-2แล้วลันแดนชิปมาลูกนี้โอ้โห ติดหัวนิดเดียวทุกคนถ้าหลุดนะเมื่อกี้สวยเลยนะทุกคนนะมาแต่เรายังได้อยู่เบิ้ล1 2แล้วแปนิ่มนิ่มโอ้โห สบายเลยทุกคนน่าจะปิดกล่องแล้วนะ3 ประตูต่อ 0แล้วนะทุกคนนะโอ้โหโหดมากๆว่ะทุกคนสำหรับแผนนี้นะ ก็เป็นแผนที่สวนกลับดีแผนหนึ่งเลยนะที่อยากจะแนะนำนะทุกคน มาดูกันต่อดูว่าเกมรับจะไหวหรือเปล่าทุกคนดูจังหวะนี้โอ้โห ยังเขี่ยไว้ได้อยู่พลิกไปมาหลังเราเยอะนะทุกคนดูใจเย็นพลิกออกมาแล้ววันทูไหลมา1 2แล้วรอเพื่อนเติมไหลออกมาที่ฟิบรามลองแทะโอ้โหผิดตัว ว่าจะให้เอ็มบัปเป้นะเมื่อกี้ทุกคนโอ้โห กดแรงไปหน่อยนะมันก็เลยมาด้านหลังนะเมื่อกี้นะ มันจะแทงมาให้อีกตัวเลยทุกคนจะแทงมาให้แบบตัวที่อยู่ด้านขวาเลยนะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรมาลูกสูตรของเราไหลมาจังหวะนี้เจอราร์ดแทงออกมาแล้วแปะโอ้โหติดแล้วคืนมาก่อนใจะเย็นเรายังพับสนาม run and chip โขกเข้ามาแล้วยิงโอ้โห อย่างเหนียวอยู่ทุกคนเม็ดที่4ยังไม่มาว่ะดูจังหวะนี้โอ้โหยาวไปนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่แล้วยิงอีกทีนึงโอ้โหยังติดอีกแล้วโอ้โหไม่ดีนะทุกคนนะเมื่อกี้มันรู้ตั้งแต่บอลไหลมาแล้วนะทุกคนนะว่ามันจะไม่เข้านะเมื่อกี้นะโอ้มา ดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะทุกคนผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรเลยนะเพราะว่ามันดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะทุกคนถ้ามันไม่ดีเราก็ค่อยเข้าไปเปลี่ยนตัวที่มันฟิตๆเข้ามานะทุกคนนะมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะทุกคนดูตอกส้นมาไมเคิลโอเว่นโดนฉกไปที่เจอราร์ดแล้วจังหวะนี้รอแทงโอ้โหไม่ได้เลยทุกคนโรนัลดินโญ่นะเพื่อนไม่ใช่เอโต้หรือว่าไม่ใช่เอบัปเป้นะเมื่อกี้นะ โอ้โหมาจังหวะนี้โอ้โห ว่าจะวิ่งมาดักว่ะทุกคนไม่ทันว่ะดูจังหวะนี้ไปแล้วเอ็มบัปเป้ไหลมาที่เดมเบเล่โดนดักแล้วสวนกลับนะครับเบิ้ลเข้ากลางมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห โรนัลดินโญ่ ไม่เอาบอลเลยว่ะทุกคนมันเป็นเหลี่ยมบักนะเมื่อกี้นะมาดูกันต่อเบิ้ลมาแล้วจังหวะนี้ลองแทงลองดูโอ้โหทั้งที่รู้นะทุกคนนะเมื่อกี้เต็มมือไปแล้วจังหวะนี้ดักบอลได้แล้วสวนกลับเลยจังหวะนี้ลุกมาแล้วอยู่ที่เจอราร์ดปาดเข้ากลางมาจังหวะนี้ fake shot เข้าขวาแล้วแปนิ่มโอ้โห ไม่นิ่มว่ะทุกคนโอ้โหเอโต้เมื่อกี้ยิงเบาไปนิดนึงนะทุกคนนะแต่ว่าทำได้สวยแล้วนะแต่ว่าน่าจะกดเต็มหลอดว่ะทุกคนมาลูกนี้ลูกสูตรเตะมุมของเราเปิดพุ่งๆยัดๆมาลูกนี้โขก อยากได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะปิดกุนเด้นะโขกออกไปนะทุกคน มาลูกสูตรของเราเกือบได้โขกนะทุกคนนะเมื่อกี้นะก็มาเหมือนเดิมเลยเล่นลูกสูตรสั้นดีกว่าทุกคนเขาจะดักได้หรือเปล่าวะทุกคน ดูจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโดนดักง่ายๆเลยทุกคนเขาจับทางได้แล้วนะมาดูกันต่อตุลามรอเพื่อนยังไงให้เข้ามาที่เวียร่าหมวนหนีมาหนึ่งโอ้โหไม่ได้วะทุกคนว่าจะวันทูนะเมื่อกี้นะ ไปแล้วจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมสวนกลับยังไงโอ้โหดักสบายเลยลูกนี้แล้วก็ไหลมาจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งที่ แล้วม้วนหนีมาเบิ้ล one two โอ้โหเอ็มบัปเป้ทำไมไม่รีบส่งวะทุกคนเมื่อกี้โอ้โหกดตั้งนานแต่ไม่ส่งให้เราเลย ดูจังหวะนี้ไปแล้วยังไงไมเคิลเว่นช้าแล้วโดนชนที่เจอลาดแล้วออกมาเวียร่าไหลมาที่ฟิลิปลามฟิลิปลามจี้จี้แล้วเห็นเอ็มบัปเป้แล้วทุกคนวิ่งแซงมา วันนี้ปาดมาที่โรนานินโยหูย ยังเซฟอยู่ไปแล้วจังหวะนี้อุสมานเดมเบเล่เข้ากลางมาที่โอลิเซ่ออกมาที่ไมเคิลเว่นเปิ้ลมาที่คิริยันเอ็มบัปเป้ออกมาเดมเบเล่โดนชนไว้ยังได้อยู่เอ็มบัปเป้ม้วนช้าไปนิดนึงแล้วเคลียร์ออกมาก่อนไปแล้วตูรามจังหวะนี้สวนกลับแล้วจังหวะนี้รอเพื่อนโอ้โห หันหลังแทงอีกแล้วทุกคนโอ้โหยังไงโอ้โหไปแล้วไม่ผ่านแน่นอน มายังได้อยู่ใจเย็นแล้วพลิกพลิกออกมาแล้วให้เพื่อนมาเจอลาดเบิ้ลหนึ่งทีสองทีเอ็มบัปเป้โอ้โหเอ็มบัปเป้หมดแรงยังได้อยู่โอ้โหไม่ผ่านอีกแล้วทุกคนไปแล้วจังหวะนี้ไมเคิลเว่นเบิ้ลมาเดมเบเล่ปล่อยลอดขา ยังได้อยู่ เฮ้ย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 ทุกคนเดี๋ยวก็โดนออกแบบนี้มา run and chip มาก่อน แล้วเบิ้ลมาหนึ่งทีสองทีสามทีไปแล้วลูกสูตรโอ้โหเอ็มบัปเป้ นิดเดียวมาแต่ยังได้อยู่ฟิลิปลามฟิลิปลามพลิกออกมาแล้วไหลเข้ากลางมาโอ้โห ว่าจะให้เจอลาดเมื่อกี้ทุกคน โอ้โหอะไรวะทุกคนฟิลิปลามแทงไม่ดีเลยทุกคนเมื่อกี้ มายังได้อยู่กดดันต่อทุกคนมาเบิ้ลหนึ่งสอง ไม่ผ่านอีกแล้วดูของเราเล่นไม่มีสมาธิเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันบุกมันมากทุกคนดูเบิ้ลหนึ่งทีสองทีโอ้โห นิดเดียวว่ะโอ้โหก็จะหมดเวลาแล้วทุกคนดูเบิ้ลเข้ามา รอก่อนไหลออกมาเบิ้ลหนึ่งทีแล้วเจอราร์ดแทงมาโรนัลโยโอ้โหว่าจะตอกส้นเมื่อกี้ทุกคนถ้าถึงนะทุกคนเมื่อกี้สวยเลยนะทุกคนแต่ก็หมดเวลาไปแล้วนะทุกคนนะก็ลองไปจัดตามกันดูได้นะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะถ้าใครเล่นเกมรับไม่ดีก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ